สวัสดีครับผม เช้านี้สิมาลาบบักจองสู่กินครับ มาเตรียมบักจองกันเลยครับผม อันเฮาก็เอาบักจองมาแช่น้ำที่เฮาเตรียมไว้แล้วครับนี่ ใส่ไปประมาณ 10 กว่าเม็ดละครับ มาเบิ่งกันเลยว่าบักจองสิได้หลายส่ำใดครับ แช่ไว้จักประมาณ 15 นาทีเด้อครับ ให้บักจองแตกก็ครับผม เป็นผลไม้ทางประเทศเพื่อนบ้านของเฮาครับ คือ สปป.ลาวล่ะครับ ประเทศไทยมีอยู่หังมีหน่อยครับ แถวอุบลราชธานีล่ะครับนี่ เอานี่สิมาลาบสู่ยายกินเนาะครับเนาะ ครั้งแรกผมก็ลาบอยู่กรุงเทพฯล่ะครับ เอาไปลาบสู่แม่กินครับผม เช้านี้สิมาลาบสู่ยายกินครับ ผ่านไป 15 นาทีครับ บักจองที่เฮาแช่น้ำไว้ก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่ เต็มถ้วยอาญะเลยครับ เป็นจั่งใดล่ะครับผม ซึ่งน้ำบักจองนี่ มันก็กินได้เด้อครับ เป็นยาแก้ความดันครับผม ว่าผลไม้ชนิดนี้มันเป็นยาเย็นนะครับ บ่แม่นยาฮ้อนครับ น้ำมันนี่หวานเจี๊ยบเลยครับ ผมกินหลายเทื่อแล้วครับผม แซ่บอีหลีครับ บ่มีผิดหวังครับผม ผลไม้ชนิดนี้ครับ หากินยากครับผม ปีละเทื่อเด้ครับนี่ เพิ่นขายอยู่ที่ สปป.ลาวเนาะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้ไปเที่ยวแล้วผมก็ซื้อมาครับผม มาเฮ็ดกินครับ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดกิน ผมก็เลยอยาก เลยซื้อมาลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ กะแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะครับผม เฮ็ดเป็นขนมหวานก็ได้เด้ครับนี่ พอมันแตกโตแล้วเฮาก็เอากะทิมาเทกราดกินได้เลยครับผม ก่อนสิกินเฮาก็เอาไปให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อครับเด้อ หรือว่าคั้นน้ำออกก่อนครับ บ่ซั้นมันสิเป็นเจงเลงครับผม นี่แหละครับ บักจองหรือคนไทยเรียกลูกสำรองครับผม ไผเคยกินแหน่เม้นมาเบิ่งครับ บ่แม่นว่าหากินได้ง่ายๆเด้ครับ ผลไม้ชนิดนี้หากินยากครับผม มันอยู่สูงพร้อมครับ นี่แหละครับ เฮาแช่น้ำไว้แล้ว นี่แหละครับ เม็ดมันที่เฮาแช่ไว้ครับ เฮาก็ต้องบี้ๆ เอาเม็ดมันออกนำเด้ครับนี่ เพราะฉะนั้นมันต้องบี้และเอาเปลือกมันออกพร้อมเด้อครับ บ่ซั้นมันสิแหยเด้ครับผม กันเลยครับ วิธีลาบบักจองเฮ็ดแนวใดครับผม ขั้นตอนแรกเอาบักพริกใส่เลยครับ พริกเสร็จแล้วเฮาก็ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ให้มันหอมแหน่จักหน่อยครับ คั่วเสร็จก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม ใส่ไปครับ ผู้ใดมักเค็มมักแบบใดก็ใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาครับ ด้วยผงวิเศษครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงอันนี้ ไผใส่ก็แซ่บครับผม ตามด้วยเมนูเนื้อปลาเด้อครับผม หรือว่าเนื้อกบก็ได้ครับ ไผอยากใส่เนื้อหยังก็ตามใจชอบเลยเด้อครับผม นี่ผมสิมาลาบใส่กบเนาะครับเนาะ ซึ่งที่บ้านก็เลี้ยงกบไว้ละครับนี่ จัดไปเลยครับ ขาโต้ยใหญ่ๆ ครับผม ใส่เนื้อกบเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาใส่ต้นหอมครับผม เพื่อที่จะเป็นการปรุงรสเนาะครับเนาะ ให้มันหอมครับ บีบบักนาวลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่บักนาวครับผม บีบบักนาวเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาคนกันเลยครับ คนๆ ให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่ามันสิเข้ากันหมดแล้วครับ ทั้งคนทั้งซิมไปเรื่อยครับ ขาดเหลืออิหยังก็ใส่ลงไปครับผม มันบ่ทันแข็ง เติมข้าวคั่วอีกจักหน่อยนะครับผม เติมด้วยน้ำปลาครับ บ่นัวปานใดครับผม เสร็จแล้วครับ คนให้มันเข้ากันแล้ว เฮาซิมเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายครับ นัวแล้วก็เอาเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มาเด้อครับผม กินลาบบักจองนำกันครับ เช้านี้ที่ขอนแก่นครับ ขอบคุณครับ